ทีนี้พาไปเที่ยวกันต่อนะครับ ลงไปที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้าง ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ในจังหวัดปัตตานีครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ติดกับทะเลฝั่งอ่าวไทย โดยสถานที่ดังกล่าวเนี่ยขึ้นชื่อว่าลานนกกระยางนะครับ สามารถเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านและก็ชาวประมงในพื้นที่ รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
จังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมมากมาย เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และมีพื้นที่ทะเลเป็นของตนเอง ลานนกกระยางเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานี ที่คนในพื้นที่และนอกพื้นที่ต่างก็พากันไปเยี่ยมชมดูธรรมชาติริมทะเล รับลมยามเย็น อีกทั้งยังสามารถเพิ่มรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ขาย หรือกลุ่มประมงในพื้นที่อีกด้วย
มาจากอำเภอแม่ลานค่ะ ก็แปลกดีไม่เคยรู้ว่าปัตตานีมีที่แบบนี้ด้วยค่ะ เหมาะกับการมาพักผ่อนช่วงเย็นๆ หลังจากเลิกงานแบบเหนื่อยเพลียนี่ก็คือมาพักผ่อนได้ตรงนี้ค่ะ ชอบค่ะบรรยากาศที่นี่ไม่เคยมาแต่มาครั้งแรกก็โอเคค่ะ ชอบค่ะ
ในช่วงเย็นๆนะคะสามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้นะคะ ก็ที่เนี่ยสามารถมาผ่อนคลายหรือว่าหลังจากเราเรียนเราเลิกเรียนสามารถมาพักผ่อนได้ มาสู่บรรยากาศกับทะเลที่ปัตตานีได้ค่ะ เพราะปัตตานีน่าเที่ยวค่ะ
มาจากยะรังเนี่ยพาลูกๆมาเล่นแล้วก็เนี่ยกินลมชมวิว ก็มันมีครบเด็กๆก็ได้เล่นก็ได้ได้ดูอะไรพวกนี้ด้วยถ้ามาปัตตานีก็ ที่นี่ก็เป็นที่ที่น่าเที่ยว ส่วนหนึ่งของปัตตานีเหมือนกันมาเที่ยวกันได้ที่ลานนกกระยางตรงนี้ สวย
ลานนกกระยางตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ เก้า บ้านแหลมนก ตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ที่ครอบคลุมพื้นที่ลานคอนกรีตพิมพ์ลาย ขนาด สี่ร้อยยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ ตารางเมตร โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับจังหวัดปัตตานี ได้สนับสนุนงบประมาณกว่า สี่สิบ ล้านบาท ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลบานา เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งมีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวมากมาย การล่องเรือ การใช้พื้นที่ลานกว้างในการทำกิจกรรมต่างๆ หรือซื้อสินค้าอาหารริมทะเล ที่คนในพื้นที่ได้เปิดจำหน่าย
ขายลูกชิ้นย่างค่ะ ช่วงลาช่วงปีใหม่วันนี้คนแน่นค่ะฮัมดุลิลละ ขายดีค่ะ ไม่ทันเลย <laughs> เรียนเชิญทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่ลานนกกระยางค่ะ ที่ปัตตานีนะคะ เดินทางไม่ยากค่ะ ตอนนี้ก็คือจะมีป้ายบอกว่าว่าเลี้ยวทางไหนทางไหนค่ะ มันก็จะมาไม่ยากค่ะ สะดวกแล้วก็กลางค่ำกลางคืนก็สบายส่วนใหญ่คนไทยก็จะมาเที่ยวที่นี่ เขาบอกว่า ปลอดภัยต่างชาติก็จะมาเยอะเวลา high season ของเขาอะนะ
เราเรือที่นี่เป็นเรือเรารวมกลุ่มกันเป็นเป็นเรือท่องเที่ยวเช้าเช้าเอาไปออกทะเลกันพอเย็นๆก็หารายได้พิเศษสมาชิกประมาณสิบกว่าคนเรือประมาณสิบกว่าลำเช้าเช้าก็ออกทะเลกันก่อนเช้าเช้าก็จะได้พวกกับข้าวพวกปูปลากุ้งแล้วขายหลังจากนั้นก็ ว่างๆก็ได้มานั่งเนี่ยมีนั่งเรือเล่นกันอาแบตั้งแต่ทำนี่แบรู้สึกมีความสุขนะเห็นเห็นรอยยิ้มนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยรู้สึกเรามีความสุขเราทำด้วยใจ คือนโยบายของอาแบคือเราไม่เน้นไม่เน้นเรื่องธุรกิจ เราเราจะมอบความสุขมากกว่า คือเราเรามีอาชีพเสริม คือมันสามารถช่วยช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว จากน้อยๆที่เคยได้ปกติจะเช้าๆก็สามสี่ร้อยสี่ห้าร้อยแล้วก็บวกนี้เพิ่มอีกเย็นๆก็ร้อยสองร้อยก็อยู่ได้แล้วอยู่ได้
สถานที่แห่งนี้ชื่อลานนกกระยางเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้ในเมื่อก่อน มีนกกระยางมาอยู่กินเป็นจำนวนมาก ซึ่งณปัจจุบันจะมีให้เห็นในช่วงเย็นช่วงค่ำที่จะบินมาพักแรมยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังมีบ้านปลาที่ทางสำนักงานประมงอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ได้สนับสนุนงบประมาณ เพื่อที่จะสามารถอนุรักษ์พันธุ์ปลาในพื้นที่ได้อีกด้วย เอ็น บี ที South รายงานจากจังหวัดปัตตานี